เย็นนี้มานากันค่ะ มาดูข้าวค่ะ มาดูข้าวที่ หว่านไว้อะ ตอนเย็นอากาศกำลังดีเลยค่ะ ไม่ร้อนแล้ว มากับแม่แล้วก็หลานชายค่ะ ได้ยินเสียงนกกันไหม ไม่รู้ว่านกอะไรเหมือนกันนะ ก็จะมีเสียง ตัวแมลงด้วยค่ะ ใกล้จะค่ำแล้ว พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้ว เนี่ยสวยไหมคะ ก็จะมีเสียงรถไถนา อยู่รอบด้านเลย ทางนู้นก็มี ส่วนด้านหลังนู้นก็มีอ่ะ อ้าว โอ้ สงสัยรถน้องชายมาค่ะ อยู่ด้านหลัง ไม่รู้จะมาได้ไหม จอดรถไว้อยู่ อ้าวไหนบอกว่าไปทุ่งโน้นไง ไปไถทุ่งของพ่อตา สงสัยจะเสร็จแล้วมั้ง จะไถตรงไหนต่อก็ไม่รู้นั่นน่ะ พาทุกคน ชมทุ่งค่ะ ก็คงจะได้เอ่อ อะไรอะได้หวาน ซ้ำอีกรอบนะมั้งเนี่ย สงสัยเป็นอ้าวน้องชายจริงๆด้วยอะ เสียงตัวแมลงก็จะร้องกัน เดี๋ยวคอยดู หลานชายเห็นพ่อใจจะดีใจมากๆเลยติดพ่อมากเลยอะ อยู่กันตามภาษาค่ะ ชาวไร่ชาวนา เดี๋ยวจะพาดูดอกกระเจียวค่ะ อยู่บนคันนา ออกดอก เพิ่งจะพ้นดินขึ้นมา เนี่ย นี่ดอกหนึ่งนะ แล้วนี่ก็อีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกกระเจียว พาดูใกล้ๆค่ะ อันนี้ จะใช่ไหม น่าจะไม่ใช่เนาะ เนี่ย ดอกกระเจียว บนคันนา ไถ แล้วก็ปั่นใหม่ค่ะเนี่ย หว่านไปแล้วรอบนึงก็คือมันขึ้นแล้วล่ะ แต่ว่ามันห่างค่ะ เรามาซ่อมเรามาแซมกันจนไม่หวัดไม่ไหวค่ะ กลางวันแดดร้อนมากเลย อุณหภูมิ วันหนึ่งก็ สามสิบหก สามสิบเจ็ดองศาค่ะ นี่ก็กำลังปั่นอยู่ นี่ส่วนส่วนนี้ สงสัยจะไว้อย่างนี้มั้งคะเนี่ย ผมจะไว้แซมเรื่องไงก็ไม่รู้นะ เห็นเขาน้องชายก็ไม่ไถอ่ะ ละเอียดยิบเลยค่ะ น้องชายเขามา บอกให้มาไล่นกค่ะ นกมันจะมากินข้าว วันนี้น้องชายก็น่าจะเป็นเจ้านายเราค่ะ เขาสั่งเรา เราเขาสั่งเราเราก็ต้องมาค่ะ นี่ก็ สี่โมงน่าจะห้าโมงแล้วมั้งคะ น่าจะใกล้ๆห้าโมงอยู่ประมาณนี้ค่ะ ขัดคำสั่งไม่ได้นะคะเนี่ย ตอนนี้คือ ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นพี่เป็นน้องค่ะ เราน่าจะเป็นน้องเขาค่ะตอนนี้ เท่าแก่ ทำไปเท่าแก่ลงมือเองค่ะ เราเป็นลูกน้องเขาค่ะเราก็ต้อง มาตามคำสั่งนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาช่วยไล่นกด้วยกันนะคะ เดี๋ยวตรงตรงนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วอะตรงเนี้ย